I love math.
by ครูโจนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 30 ครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะครับ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับโดยการตั้งคูณนั่นเองนะครับ เราไปเริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะครับ มาถึงตัวอย่างที่ 1 นะครับ วิธีการตั้งคูณเราจะตั้งคูณในแนวตั้งใช่ไหมครับเนาะ ข้อแรกของเราก็คือ 4.8 คูณ 2 นะครับ นักเรียนก็เขียนไปเลย ตอนนี้คุณครูสร้างช่องขึ้นมาแล้วนะครับ เขียนไปก่อนเลยนะครับ ตัวตั้งนะครับ 4.8 ขอโทษที 4.8 นะครับ ใส่จุด แล้วก็เลข 8 นะครับ คูณกับ 2 นั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นการคูณทศนิยมแบบนี้นะครับ กับจำนวนนับในแนวตั้งนะครับ เราจะต้องใส่จุดให้ตรงกันนะครับ ใส่จุดให้ตรงกันนะครับ ในคำตอบเราก็ใส่จุดไว้ก่อนเลยนะครับ ต่อมานะครับ2คูณ8นะครับนำเลข2คูณ8ก่อนนะครับ ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 ด้านบนนะครับ ต่อมาเอา 2 ไปคูณ4นะครับ2คูณ4ก็ได้ 8 ทด 1 ได้ 9 นะครับ ก็ได้คำตอบของเราก็คือตอบ 9.6 นั่นเองนะครับ มันเหมือนการคูณแบบธรรมดาแบบไม่มีทศนิยมเลยนะครับ แค่ว่าตอนแรกเราจะต้องตั้งจุดให้มันตรงกันเฉยๆนะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ข้อที่2นะครับ 7.9 คูณ 5 นะครับ เขียนไว้เลยนะครับ 7.9 นะครับ คูณกับ 5 เนาะ ใส่จุดไว้ในคำตอบบรรทัดสุดท้ายไว้เลยนะครับแล้วก็มาคูณเหมือนปกติเลยนะครับ5คูณ9นะครับ5คูณ9ก่อนได้ 45 ใส่ 5 ทด 4 นะครับ5คูณ7ได้ 35 ทด 4 ได้ 39 นะครับ ได้ 39 ก็ใส่ 9 แล้วก็ใส่เลข 3 นะครับ คำตอบของเราก็จะได้เท่ากับ 39.5 นะครับ สังเกตนะครับ จากโจทย์ทศนิยมมันมี 1 ตำแหน่ง คำตอบของเราก็จะมีทศนิยม 1 ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ข้อที่3ครับ 14.8 คูณ 7 คุณครูก็จะเขียนตัวตั้งก่อนนะครับ 14.8 นะครับ คูณอยู่กับ 7 นะครับ เช่นเดิมใส่จุดให้ตรงกันนะครับ แล้วก็เอา 7 คูณตัวแรกก่อนนะครับ 7 8 56 ใส่ 6 ทด 5 ด้านบนนะครับ 7 4 28 นะครับ 7 คูณ 4 ได้ 28 28 ทด 5 นะครับ ก็คือบวก 5 ได้ 33 นะครับ ใส่ 3 ทด 3 นะครับ 7 คูณ 1 นะครับ ได้ 7 ทด 3 เป็น 10 นะครับ ก็คำตอบของเราก็คือ 103.6 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ 103.6 ข้อถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นข้อที่ 5 นะ2 นะครับ จุด 17 นะครับ คูณ 6 นะครับ ที่คุณครูมีตารางให้ทุกข้อแบบนี้ก็เพราะว่าคุณครูจะพยายามทำหลักให้มันตรงกันนั่นเองนะครับ ใส่จุดตรงนี้ใช่ไหมเราก็ต้องใส่จุดให้ตรงกันนะครับ ต่อมานะครับ คูณเหมือนปกติเลยนะครับ เอา6คูณ7ก่อนนะครับ6คูณ7นะครับ42 นั่นเอง ใส่2ทด4นะครับ ต่อมา6คูณ1ได้6ทด4เป็น10 10ก็ใส่0ทด1ด้านบนนะครับ ต่อมา6คูณ2 12นะครับ6คูณ2ได้12ทด1เป็น13นะครับ13ก็ใส่3ใส่1นะครับคำตอบข้อนี้ของเราก็จะได้เท่ากับ 13.02 นะครับ สังเกตตำแหน่งจากโจทย์เนาะมี2ตำแหน่งคำตอบเราก็จะมี2ตำแหน่งด้วยนะครับ ต่อมาข้อที่5ใช่ไหมครับคุณครูก็เริ่มสับสนกับเลขของครูอาจจะพิมพ์ผิดนิดหน่อยนะ นักเรียนก็จะใส่ใจนะครับผมขออภัยทีนะ0.59 คูณ 4 เขียนไปก่อนเลยนะครับ 0.59 นะครับ คูณ 4 นะครับ ใส่จุดให้ตรงกันก่อนนะครับแล้วค่อยคูณเนาะ4 9 ได้36ใส่6ทด3นะครับ4คูณ5ได้20ทด3เป็น23ใส่3ทด2นะครับ4คูณ0ได้0นะครับ0บวก2ก็ได้2คำตอบของเราข้อนี้ก็คือ 2.36 นั่นเองนะครับ ข้อถัดมาคือข้อ 6 นะ เขียนไว้ก่อนเลยนะครับ 5.06 นะครับ คูณ 9 เนาะ ใส่จุดให้ตรงกันนะครับ แล้วเอา9คูณ6ได้เลย9คูณ6ได้54ใส่4ทด5ด้านบน 9คูณ0ได้0นะครับบวก5ที่เราทดไว้ก็จะเป็น5 0บวก5ได้5เนาะ แล้วก็9คูณ5ได้45นะครับใส่เลข5ทด4ด้านบนแล้วก็ดึง4ลงมาได้เลยนะครับ คำตอบของเราข้อนี้ก็คือ 45.54 นั่นเองนะครับ ไปถึงข้อ7กันเลยนะครับ ข้อ7ก็คือ 1.043 คูณ3นะครับ เขียนลงไปเลย 1.043 ข้อนี้มี3ตำแหน่งเนาะคำตอบเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็น3ตำแหน่งแน่นอนนะครับใส่จุดให้ตรงกันนะครับแล้วก็คูณเข้าไปเหมือนปกติเลย3คูณ3ได้9นะครับ3คูณ4ได้12ใส่2ทด1ด้านบน3คูณ0ได้0ทด1ก็ได้1นะครับ3คูณ1ข้างหน้าสุดตรงนี้นะครับก็ได้3คำตอบเราข้อนี้ก็คือ 3.129 นั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่8กันเลยนะครับ ข้อ8ของเรานะครับ 3.105 เนาะ คูณอยู่กับ5นะครับใส่จุดให้ตรงกันข้อนี้นะครับมี3ตำแหน่งคำตอบของเราก็จะเป็น3ตำแหน่งด้วยนะ5คูณ5ได้25ใส่5ทด2นะครับ5คูณ0ได้0ทด2ก็เป็น2นะครับ5คูณ1ตรงนี้ได้5นะครับแล้วก็5คูณ3ได้15ใส่5ทด1นะครับแล้วก็ดึง1ลงมาได้เลยนะครับตอบอะไรเอ่ยข้อนี้ก็ตอบ 15.525 นั่นเองครับผม มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่9นะ 12.007 คูณกับ8นะครับ เขียนไปเลยนะครับ 12.007 นะครับคูณ8ครับ ใส่จุดให้ตรงกันก่อนนะครับแล้วก็มาคูณได้เลย8คูณ7ได้56ใส่6ทด5นะครับ8คูณ0ได้0ทด5ก็เป็น5เนาะ8คูณ0ตรงนี้ก็ได้0นะครับ8คูณ2ได้16ใส่6ทด1นะครับ8คูณ1ตรงนี้ได้8ทด1ด้านบนก็เป็น9นะครับข้อนี้จึงตอบเท่ากับ96นะครับจุด056นะครับ ก็เทคนิคการคูณของเราวันนี้ครูทำตัวอย่างให้ดู9ข้อใช่ไหมครับเราจะต้องนะครับ วิธีการคูณเศษทศนิยมกับตัวจำนวนนับ เราจะต้องตั้งแล้วก็เติมจุดให้มันตรงกันก่อนนะครับ ที่คุณครูสร้างตารางขึ้นมาก็เพราะว่าอยากจะทำให้มันแบบตรงกันมากที่สุดนะครับแล้วก็คูณเหมือนปกติเลยนะครับสุดท้ายแล้วก็เอาคำตอบมาตอบนะครับทศนิยมสังเกตทศนิยมมันจะเท่ากันกับโจทย์เลย ข้อนี้มี3ตำแหน่งนะครับก็คำตอบของเราก็จะมีทศนิยม3ตำแหน่งด้วยนั่นเองนะครับขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ